จันทรุปราคาบางส่วน 26 พฤษภาคม 2564 สรุปใน 3 นาทีนะครับ ประเทศอื่นเห็นเต็มดวงประเทศเราเห็นเป็นบางส่วนนะครับ เป็น supermoon ด้วย เรามาชมรายละเอียดสั้นๆกันเลย
สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมารีวิวเรื่องของจันทรุปราคาเต็มดวง 26 พฤษภาคม 2564 พูดสั้นๆ ภายในเวลาประมาณ 3 นาทีนะครับเริ่มเลย ก็คือสำหรับจันทรุปราคาเต็มดวงเนี่ย ครั้งนี้ประเทศไทยไม่ได้เห็นเต็มดวงนะ เห็นเป็นบางส่วน ก็คือ เราเริ่มเห็นตั้งแต่หลัง 18:26 น.ซึ่งเป็นสิ้นสุดปรากฏการณ์จันทรุปราคานะครับ ซึ่งลักษณะการแหว่งของดวงจันทร์จะเป็นคล้ายๆรูปนี้ ก็คือว่าดวงจันทร์จะแหว่งบริเวณฝั่งทางด้าน หัวกระต่ายเนาะ ฝั่งหัวกระต่าย จะโดนบังกว่าฝั่งทางตัวกระต่ายด้านล่างเนาะ เพราะว่าหัวกระต่ายก็คือเป็นฝั่งทางด้านทิศตะวันตกของดวงจันทร์นั่นเอง นะครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะจริงๆเอาจำ 18:26 น.ก็จะเป็นช่วงที่สิ้นสุดจันทรุปราคาเต็มดวง ประเทศไทยจะเห็นเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งดวงจันทร์จะขึ้นหลังจากนั้นเนาะ ซึ่งในกรุงเทพมหานครดวงจันทร์ขึ้นเวลา 18:41 น.นะ แต่ว่า บางจังหวัดจะพอมองเห็นดวงจันทร์ได้บ้างถ้าทิศตะวันออกโล่งจริงๆและสภาพอากาศดีนะ เช่นนราธิวาสและอุบลราชธานีเนาะ ก็จะมีช่วงที่ดวงจันทร์โดนบังเยอะกว่าคนอื่นนิดนึง แต่ก็เห็นเป็นเต็มดวงนี้น่าจะยากสำหรับประเทศไทยนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ยากขึ้นก็คือดวงจันทร์อยู่ใกล้ขอบฟ้ามาก แล้วก็ต้องหาทิศที่ทิศตะวันออกเปิดโล่งๆไม่มีอะไรบดบัง ไม่มีเมฆไม่มีฝนตก แล้วก็แสงอาทิตย์น่าจะยังรบกวนอยู่พอสมควรน่าจะสังเกตยากนะ อันนี้จะเป็นภาพในเวลาสังเกต 19:20 น.หลังจากดวงจันทร์เนี่ยออกจากเงามืดไปแล้วประมาณครึ่งดวงน่าจะพอเห็นได้ทั่วประเทศนะครับ ในเวลา 19:20 น.เนี่ยก็จะเห็นดวงจันทร์อยู่ใกล้ๆกับดาวแอนทาเลสคล้ายๆรูปนี้นะ เป็นภาพถ่ายจากสเตลลาเรียม มองไปทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ขอขอบฟ้าโล่งๆนะครับ ผมคิดว่าทางจังหวัดนราธิวาสเนี่ยน่าจะได้เปรียบเนื่องจากว่ามองไปทางทิศตะวันออกเป็นทะเลเนาะอาจจะพอได้เปรียบเนาะไม่ค่อยมีอะไรมาบดบังนะ ทีนี้แต่ละที่หาที่ทิศตะวันออกโล่งๆแล้วไปดูกันเลยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็น supermoon ด้วยดวงจันทร์ปรากฏใหญ่กว่าครั้งค่าเฉลี่ยประมาณ 7-8% แต่ว่าไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ครับเวลาดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกเนี่ยใกล้ขอบฟ้ามากๆเลยแสงดวงอาทิตย์ยังไม่มาทันหมดเลยใกล้ขอบฟ้าก็จะมีแสงหมอกแสง ฝุ่นควันรบกวนด้วยเนาะทีนี้พอ ทางขึ้นมาเรื่อยๆดวงจันทร์ก็จะเริ่มออกจากเงามืดนะออกมาประมาณครึ่งดวงราวๆประมาณ 1 ทุ่ม 20 นาทีที่จะเริ่มมองเห็นได้ทั่วประเทศนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มสูงแล้วถ้าเกิดขอบฟ้าทิศตะวันออกเราโล่งก็จะพอมองเห็นดวงจันทร์ได้แล้วในวันที่26นะตอนประมาณทุ่ม 20ดวงจันทร์ก็จะ ถูกเงามืดบังแค่ประมาณครึ่งดวงนะบริเวณหน้าของดวง เจ้ากระต่ายของเรานั่นเองแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยก็จะขยับต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะออกจากเงามืดในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับแล้วก็ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ออกจากเงามัวนะตอนนี้จะยังอยู่ในเงามัวนิดหน่อย แต่ว่ามองทั่วๆไปก็อาจจะแยกไม่ออกนะแล้วก็สิ้นสุดปรากฏการณ์ราวๆประมาณ 3 ทุ่มนะครับพอ 3 ทุ่มเสร็จดวงจันทร์ก็จะกลับมาเต็มดวงแบบนี้นั่นเองนะครับ สรุปปรากฏการณ์นะครับสำหรับกรุงเทพมหานครเริ่มดูได้เวลา 18:40 2 นาทีโดยประมาณนะครับ ซึ่งตอนนั้นเป็นจันทรุปราคาแบบบางส่วนแล้ว แล้วก็ค่อยๆออกมาสิ้นสุดปรากฏการณ์ 19:52 นาทีแต่ว่าประมาณ 19:20 เนี่ยจะเริ่มพอมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นเหนือขอบฟ้าทิศตะวันออกเฉียงทางใต้เล็กน้อย แล้วก็แหว่งบริเวณหัวของเจ้ากระต่ายนะ สิ้นสุดปรากฏการณ์ 19:52 นาทีทั่วประเทศ และสิ้นสุดปรากฏการณ์ทั้งหมดที่ออกจากเงามัว 20:50 นาทีนะครับอันนี้ก็เป็นการสรุปปรากฏการณ์คร่าวๆ รายละเอียดเพื่อดูเพิ่มในเว็บไซต์ต่างๆ ที่ได้แนบไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นแนวนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ